นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ภูมิกับเจสซี่ก็มีภารกิจนะคะที่จะต้องแข่ง กินเลนะแล้วก็ต้องทายรสชาติด้วยนะคะว่า มีรสอะไรบ้างนะวันนี้ก็จะมีรสดั้งเดิมนะคะตัวนี้มันฝรั่งแท้แล้วก็จะเป็นรสเมี่ยงคำ ตัวนี้รส โนริสาหร่ายค่ะแล้วก็อะไรเนี่ยปลาหมึก รสปลาหมึกย่างฮอตชิลลี่ก็น่าจะเผ็ดนะคะ และอีกรสหนึ่งค่ะ รสบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
นี่นะคะพี่ภูมิกับเจสซี่ก็จะปิดตานะแล้วก็แม่จอย ก็จะป้อนเลให้นะคะกินพร้อมกันแล้วก็
หยิบเองไม่ได้เหรอ
แล้วก็ แม่จอยจะถามนะแล้วก็ต้องตอบด้วยนะคะว่าเป็นรสอะไรนะคะถ้าใครแพ้ จะต้องโดนหนีดดีดนิ้วนะคะโดนดีดนิ้ว เดี๋ยวซองแรกนะคะไม่รู้เหมือนกันนะว่าแม่จอยจะหยิบซองไหนขึ้นมานะทั้งห้ารสนี้นะคะ อ้าวทุกคนเตรียมตัวนะคะแม่จอยจะแกะแล้วก็จะให้ทั้งสองคนหยิบชิมคนละชิ้นนะใครตอบได้ตอบออกมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแม่จอยแกะออกมาหนึ่งซองแล้วนี่ทุกคนจะเห็นแล้วนะคะแต่ว่าพี่ภูมิกับเจสซี่ไม่เห็นอ้าวพี่ภูมิหยิบมาหนึ่งชิ้นค่ะ ปิดตากันซะด้วยเจสหนึ่งชิ้น พี่ภูมิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หนึ่ง สอง กินค่ะ ตอบได้ตอบเลยค่ะ
เมี่ยงคำ
แม่คำ
พี่ภูมิได้หนึ่งคะแนนค่ะเจสซี่แพ้นะคะข้อนี้ ต่อไปนะคะซองที่สองแม่จอยแกะออกมาแล้วนะคะทุกคนเห็นแต่เจสซี่กับพี่ภูมิไม่เห็นอ่ะเจสซี่หยิบก่อนหนึ่งชิ้น ค่ะพี่ภูมิหยิบหนึ่งชิ้นค่ะห้ามแอบดม เริ่มชิมค่ะ
รสสาหร่ายค่ะ
อ่าหนึ่งต่อหนึ่งค่ะหนึ่งต่อหนึ่ง ตอนนี้นะคะเสมอกันนะคะ ต่อไปถุงที่สามนะคะแม่จอยแกะแล้วนะ อ่ะเจสซี่หยิบ ห้ามแอบดมอ่ะพี่ภูมิหยิบ เริ่มค่ะ
บาร์บีคิว
แล้วบาร์บีคิว
อ่าพี่ภูมิก่อน
บาร์บีคิวเหมือนกัน
<laughs> เจสซี่หนูต้องต้องรีบค่ะรีบใส่ปากเลยนะ ตอนนี้สองต่อหนึ่งนะคะ เอาละค่ะตอนนี้สองต่อหนึ่งนะคะถ้าข้อนี้เจสซี่ได้เจสซี่ก็จะเสมอกับพี่ภูมินะ แต่ถ้าเจสซี่ตอบไม่ได้พี่ภูมิก็จะนำไปเรื่อยๆซองที่สี่ค่ะพี่ภูมิหยิบค่ะพี่ภูมิห้ามแอบดม ซองที่สี่อ่ะเจสซี่หยิบเลยพี่ภูมิ โกงเลยเนี่ย เริ่มค่ะ เจสซี่ช้า
ปลาหมึก ปลาหมึก
รสปลาหมึกค่ะ สามต่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้พี่ภูมิได้คะแนนสามคะแนน แล้วก็เจสซี่ได้แค่หนึ่งคะแนน
หนูจำไม่ได้ว่ามันมีรสอะไรบ้างอ่ะ
หนูต้องชิมสิไม่ใช่ให้จำ
ไม่หนูจำไม่ได้
ตอนนี้ก็คือเจสซี่แพ้แล้วนะ เพราะว่าถึงเจสซี่ตอบถูกอีกข้อก็ตามพี่ภูมิไม่ทันแล้วแหละ อ่ะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ สำหรับซองนี้นะคะ ซองที่ห้า ไม่มีแล้วนะ ซองที่ห้านี้แหละ อันนี้ทายกันเล่นๆว่าเป็นรสอะไร อ่ะเจสซี่หยิบ อ่ะพี่ภูมิหยิบ กินค่ะ
มันฝรั่งแท้ค่ะ มันฝรั่งแท้
<laughs> มันฝรั่งแท้ แต่ถึงยังไงเจสซี่ก็แพ้นะตอนนี้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการลงโทษนะคะ อ่ะ ตอนนี้สองคนกำลังฟินนะคะ กับการกินเล บทลงโทษนะคะ ที่เจสซี่จะโดนก็คือการดีดนิ้วนะคะ เจสซี่ต้องทำมือแบบนี้ นะ แล้วก็นั่นตบยุงดังป้าบเลยค่ะ แล้วให้ภูมิดีดตรงนี้ค่ะ นี่ เริ่มยังคะ เจสซี่ทำใจได้ยัง
ค่ะขอสักห้าร้อยนาที
พี่ภูมิทำไม่แรงหรอกลูก แค่บาดเจ็บ <laughs> โอ้ย มาเร็ว พร้อมยัง
พูดมากสิพี่ภูมิ
มา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาหอให้มันขึ้นอีก เออ อ่ะ พี่ภูมิ จัดการค่ะ โอ้ย ตายแล้ว
เจ็บอ่ะ
พี่ภูมิใจร้ายอ่ะ ทำร้ายน้องขนาดนี้นะคะเจสซี่ เดี๋ยววันหลังเอาคืนนะเจสซี่นะ
ค่ะหนูจะเอาคืนให้
วันหลังหนูต้องชนะ
หนูจะเอาคืนต้องปิดหูตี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 เลย
เออ หนูต้องชนะพี่ภูมิให้ได้นะคะ จะได้เอาคืนนะ โอเคไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่จอยเจสซี่แล้วก็พี่ภูมิก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าดูท่าทางสองคนนี้แล้ว จะฟินกับการกินเลมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อร่อยเลยค่ะบ๊ายบายกินดิกินดินะ